อาตมาท้อไม่ได้ มันรู้เหตุ รู้ผล รู้สัจจะของมันเลยว่า ท้อไม่ได้ อาตมาแสดงสิ่งที่ดีที่สุด แต่เพราะคนสมัยนี้ หนึ่ง เข้าใจสิ่งที่ดีที่สุดไม่ได้ง่ายๆหรอก แต่เขาจะรู้สิ่งที่ไม่ดีได้ง่าย สิ่งที่ดีที่สุดนี้ มันเกินความคิดของเขาที่จะรู้ได้ สอง เขาเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่ไม่เชื่อน้ำหน้าว่าจะเป็นไปได้หรอก เข้าใจแล้วแหละ แต่ไม่เชื่อน้ำหน้าเองหรอก เพราะฉะนั้นมันก็ต้องพิสูจน์ อาตมาก็รู้ความจริงอันนี้ ว่าท้อไม่ได้ ท้อไม่ได้ ต้องพิสูจน์ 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 พ่อครู สมณะ โพธิรักษ์ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม